สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็ไปสรรหานำเอาหุ่นแปลกๆนะครับ ก็เป็นงานเก่าเก็บนะครับ เพราะว่าเห็นครั้งเนี้ยมันจะแปลกนะครับ แปลกไงนะครับ ผมก็เพราะว่าครั้งนี้จะเป็นการมารีวิวให้เห็นถึงว่าหุ่นจาก3ชาติมหาอำนาจเลยนะครับ ก็มีจีนนะครับ ญี่ปุ่นและก็อเมริกานะครับ ของเล่นส่วนใหญ่ในโลกนะครับ ผมก็จะเห็นมีแค่3ประเทศนี้นะครับ ที่ว่าผลิตมาขายมากที่สุดนะครับผมนะฮะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันมาทุกคลิปนะครับ การหาของเล่นเก่าเก็บมารีวิวก็จะยากนิดนึงครับ เพราะว่าเราใช้เวลานะครับผมแต่ว่าทุกท่านก็กดติดตามให้กำลังใจกันมาตลอด ผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าครั้งเนี้ยผมไปหาหุ่นอะไรมารีวิวนะครับแปลกครับ ครั้งนี้นี่จะเป็นอีกัวนัทนะครับผมอันนี้จะเป็นของญี่ปุ่นนะครับผมนะฮะเป็นของญี่ปุ่นเก่าเก็บนะครับD34เขาจะมาจากเรื่อง Beast Wars Neo นะครับตัวนี้นะครับถ้าเกิดญี่ปุ่นเขาจะชื่อว่า Crazybolt นะครับผม Crazybolt ตัวนี้นะครับ Beast Wars Neo นะครับก็จะแปลงร่างได้2ร่างนะครับนี่การแปลงร่างนี่ง่ายสุดเลยครับเขาใช้สปริงเด้งดึงปั๊บจะแปลงร่างกลายเป็นหุ่นเลย อันนี้เป็น one step นะครับผมนะใช้ระบบสปริงซึ่งสมัยนี้ของเล่นสมัยนี้เป็นพวกทรานส์ฟอร์เมอร์ไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะฝ่าย เดสตันนะครับผมนะฝ่ายเดสตันนะฮะอันนี้ของ Beast Wars Neo นะครับผมนะในแต่ละภาคเขาก็จะชื่อไม่เหมือนกัน แล้วก็ฝ่ายก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นฝ่ายผู้ร้ายแน่นอนนะครับนี่อันนี้ก็ใน Beast Wars Neo ก็มีหุ่นให้เล่นเป็นพวกสัตว์แปลงร่างเยอะแยะมากมายเลยครับผมก็ชอบก็เล่นหุ่นสัตว์แปลงร่างครับ เพราะว่าหน้าตาไม่เหมือนกันฮะอันนี้ก็จะมีการอะไรฮะเป็นพวกลูกเล่นยิงอาวุธนะครับผมยิงอาวุธได้ในตั้งท่าแบบนี้ได้นะครับเป็นขึ้นหัวเป็นสัตว์นะฮะ ตั้งได้แล้วเป็นฐานได้นะฮะ นี่นะครับก็จะมีอยู่แค่นี้เองครับ นี่เป็นด้านข้างนะครับตอนนี้ก็คือว่ามาดูกันว่าถ้าว่าเป็นของฝรั่งนะครับผมตัวนี้เป็น Beast Wars Transformer นะครับ จะชื่อว่า อีกัวนัทนะครับผมนี่เป็น Evil Predacon ก็เป็นฝ่ายผู้ร้ายอยู่ดีนะครับผมเมื่อก่อนนั้นผมซื้อมาในราคา300 บาทเลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้คงไม่ได้นะครับผมนี่สีเขาจะไม่เหมือนกันนะครับสีนี่ตรงนี้จะออกเป็นสีเหลืองนะครับผมแต่ว่าไอ้ตัวนี้จะออกเป็นข้างในสีแดงนะครับการทำสีก็ไม่เหมือนกันนะครับระหว่างของอเมริกาอันนี้อเมริกานะครับไอ้ตรง แผงคอนี่เขาจะไม่มีสีแต่แผงคอตัวนี้เขาจะมีสีเหลืองๆนะครับผม นี่ครับก็เป็นแบบนี้นะฮะระหว่างของอเมริกาและของญี่ปุ่นนะครับผมอันนี้ด้านหลังแพ็คนะฮะอันนี้เป็น Beast Wars รุ่นเก่าแล้วครับคลาสสิกแล้วครับผมเป็น basic class นะครับก็คือเล่นง่ายๆนะครับนี่แม็กซิมอลนะครับอันนี้เป็นฝ่ายพระเอกนะครับก็จะมีแบบนี้ส่วนตัวนี้เป็นฝ่าย Predacon นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นฝ่ายเดสตอนเห็นไหมครับพอชื่อเรื่องเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าหุ่นเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นสีหนึ่งในสี เหลืองนะครับแผงคอไม่มีนะครับก็จะคล้ายกับเมกะตอนนะครับก็คือเป็นข้อกระดายเมกะตอนตัวนี้จะคล้ายกันเพียงแต่ว่าตัวนี้เป็นคล้ายๆกับกิ้งก่านะครับกิ้งก่ามีแผงคอนะครับเมืองไทยก็เรียกตัวกระป๋อมกระป๋อมนะครับผมมีแบบนี้นะครับนี่ด้านหลังแพ็คก็มีวิธีการแปลงร่างครับนี่ไงครับ one step กระดกหางขึ้นปึ้งนะครับคอก็พับลงมากลายเป็นหุ่นจบเลยสามารถที่จะดึงหางนะครับออกมาเป็นอาวุธได้ปั๊บเรียบร้อยก็กลายเป็นอาวุธนะฮะเล่นง่ายสุดเลยครับอันนี้ของบริษัทแคนเนอร์นะครับผมแคนเนอร์นะครับก็ made in China นะฮะ เนี่ยไม่ว่าจะของจากประเทศญี่ปุ่นนะครับหรือว่าประเทศอเมริกาก็ต้องทำในประเทศจีนนะครับ Made in China นะครับผมนะส่วนอย่างเงี้ยอันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดก็ตรงอ่านไม่ออกว่า ตรงไหนเอ่ย Made in China นะครับอันนี้ของทาการะทอยนะครับผมเนี่ยทาการะทอยแต่ไม่มีบอกนะครับนี่ไงนะครับ Made in China เห็นไหมครับ Made in China ไม่ว่าจะของ ญี่ปุ่นหรือของอเมริกาก็ต้องมาจาก Made in China ตอนนี้เรามาดูของ Made in China แท้ๆเลยนะครับนี่ เป็นของก๊อปปี้เลียนแบบหรือว่า Stock Off นั่นเองนี่จะเขียนว่าAnimal เลยฮะ Defense นะโอเคเห็นไหมก๊อปปี้เหมือนเป๊ะเลยฮะนี่อันนี้เป็นรุ่นถูกหนูกัดนะครับเพราะว่าผมถูกหนูหรือแมลงสัตว์ไม่รู้ฮะเก็บไว้เก่านานมากอะแท็กไปเลยฮะเจ้าสัตว์ประหลาดตัวยางนี่แถมให้ถูกกินขาขาดไปเรียบร้อยแล้วครับนะฮะของเล่นผมนี่ก็จะมีรุ่นถูกน้ำท่วมก็มีฮะรุ่นถูกหนูกัดแมลงสาบแทะก็มีฮะเนี่ยฮะเป็นรูโหว่ไปเลยนะครับไม่รู้ว่าแฟนหนูมันชอบกินตุ๊กตาเหลือเกินนะฮะโดนแพะกัดเสียหายไปเลยครับผม ดูด้านหลังกันนะครับนี่ด้านหลังก็จะมีแบบนี้ อันนี้ก็แน่นอนนะครับเป็นของนำเข้านะครับมีมก.ถูกต้องนะครับ ราคาเท่าไหร่จะไม่ได้แล้วครับหายหมดแล้วครับผมนะฮะก็เก็บไว้เก่านะครับก็จะมีหุ่นตามแบบนี้อันนี้ฮะเนี่ยอีโกนัทนะครับตัวนี้นะครับผมอันนี้เป็นตัวเหลืองน้ำตาลแต่ตัวนี้เป็นตัว เหลืองแดงเห็นไหมครับงานของญี่จีนเขาจะไม่ค่อยตรงปกนะครับแต่แน่นอนนะครับอันนี้ก็ Made in China เห็นไหมฮะสามชาติมหาอำนาจที่ผลิตของเล่นในโลกนี้นะครับผมนะฮะแต่จีนเนี่ยจะเป็นคนทำนะครับนี่ก็จะมีก๊อปปี้เหมือนกับเจ้าตัวนี้เป๊ะเลยนะฮะ แล้วก็มาดูตัวนี้จริงๆแล้วฮะ เนี่ยแหละครับอันนี้ก็เป็นของเก่าแพ็คเขาอยู่เนี้ยฮะนี่นะก็จะก๊อปปี้มาของอเมริกานะครับ ตัวไหนนี่อยู่นี่ครับอีกัวนัทนะครับนี่อยู่นี่ครับอีกัวนัทนะครับนี่กัวนัทนะครับ อันนี้ก็ฮะอันนี้บริษัทนำเข้านะครับผม นะฮะก็เป็นก๊อปปี้มันตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ก๊อปปี้ของอเมริกาฮะอันนี้ก็เป็นการก๊อปปี้ของญี่ปุ่นนะฮะ ปรากฏว่าจีนชาติเดียวสามารถก๊อปปี้ได้ทั้งสองชาติทั้งอเมริกาทั้งญี่ปุ่นจะคนจีนเป็นผู้ผลิตผู้ทำนะครับแต่ว่าของญี่ปุ่นและอเมริกาเป็นคนคิดสร้างสรรค์นะ ก็แปลกดีนะครับมาดูของเล่นแปลกๆสามชาติมหาอำนาจคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแกะกล่องของญี่ปุ่นให้ดูแล้วกันนะครับนี่ของญี่ปุ่นนี่ไม่เคยแกะนะครับผมตั้งแต่ซื้อมานะครับ นะไม่เคยได้แกะเลยนะครับไม่เคยได้เล่นเลยนะครับผมอ่ะมาแกะของญี่ปุ่นให้ดูก่อนนะครับ เอาแล้วครับปั๊บแป๊บเรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมายากนิดนึงนะครับผม ดูด้วยว่าเป็นยังไงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห นี่แปลงร่างเป็นฐานดับด้วย ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับแกะมาดูเล่นกันครับผม ผมชอบตรงแพ็คญี่ปุ่นนะครับจะใส่กล่องมาอย่างดีมากๆเลยครับนี่มาเป็นแบบนี้ละมีคู่มือมาให้ด้วยแถมการ์ดมาหนึ่งใบนะครับสวยงามมากเลยอย่างคู่มือนี่ไม่ต้องดูแล้วครับก็มีแต่วิธีการแปลงร่างก็มีหุ่นพวกเนี้ยอยู่เยอะๆนะให้ดูนะครับอันนี้ก็มาดูข้างในดีกว่านะครับ แพ็คเขายังดีอยู่เลยนะครับ ทนมากนะฮะก็เป็นแบบนี้นะครับแกะให้ดูเลยดีกว่า มีเป็นแพ็คสองชั้นนะครับผม ก็เลย ดีนะครับผมเพราะว่าของแพ็คของอเมริกานี่ก็จะแพ็คพอเราแกะแล้วแพ็คก็จะเสียนะครับผมและสีของญี่ปุ่นนี่ก็จะสวยกว่านะครับก็คือเป็นสีออกแดงๆแล้วก็มีสีเหลืองนะครับ แพ็คแน่นหนาดีครับผม ดึงก็ต้องคอยระวังนะครับ แกะยากจริงครับผม โอ้โหออกมาได้แล้วครับเป็นแบบนี้เอง อันดับแรกเลยนะครับดูตรงของคอนะครับของแท้ไม่แท้นะครับนี่เลยครับ นี่ฮะ นี่ทาการะนะครับผม1995นะครับ1995ทาการะ1995นะครับ Made in China 1995 ปีนี้2001นะครับก็จะตกอยู่ประมาณ25ปีนะครับ 24 25 26 ปีนะครับผมนี่ทากระ สวยงามมากครับผมสีปุ๊บปุ๊บเลยโอ้โหวิงวิงเลยนะครับวิธีการแปลงร่างนะครับที่บอก one step นะครับก็คือยกหางขึ้นแบบนี้ครับ ปึ้งนะฮะก็แปลงร่างได้แล้วปั๊บนี่ก็จะเป็นหุ่นยนต์ได้แล้วครับ ผมชอบมากเลยครับมันเล่นง่ายดีครับตรงนี้เราก็พับขาลงปุ๊บ ปุ๊บก็ได้หุ่นยนต์แล้วครับ สีนี่สีทองสวยสวยสวย สวยจริงๆครับนี่ตาสีเขียวดูหน้าตาใกล้ๆครับโอ้โห หล่อเท่มากเลยผมวัดขนาดให้ดูนะครับว่าเขาจะสูงขนาดไหนนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก10 เซนนะครับผม basic class นะครับ10 เซนนะครับผมความกว้างก็อยู่ที่ประมาณสัก5 เซนนะครับผมเนี่ยฮะ5 เซนโอเคครับอันนี้ให้ดูของแท้ไปแล้วนะครับวิธีการเล่นก็แค่นี้นะฮะเราก็สามารถที่จะจัดท่าดัดแปลงได้นะฮะแค่นี้เองนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับนะบางทีเราเล่นของง่ายๆเนี่ยมันก็เพลินดีนะครับบางมันซับซ้อนยุ่งยากมากเรื่องก็เล่นลำบากนะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นของจีนเลียนแบบนะครับนะจะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ นะ เดี๋ยวมาแกะแพ็คของจีนให้ดูแล้วกัน นะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ โดนหนูแทะเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ตัดแพ็คกันเลยครับ ไม่เคยได้ตัดเลยนะครับผมแกะโชว์สดๆเลยนะครับผม นี่ครับโอเคได้แล้วฮะ นี่โดนหนูกัดเรียบร้อยแล้วครับ ปึ๊บตอนนี้มาดูของจีนนะครับส่วนเจ้านี้ไม่ต้องดูแล้วขาขาดโดนหนูแทะนะครับอันนี้ออกง่ายมากเลย มีดาบมีมีดสั้นแถมให้หนึ่งอันด้วยนะครับของญี่ปุ่นไม่มีเลย เห็นไหมครับพอดูของจีนปั๊บตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับไม่มีแล้วครับผมฮะถูกลบไปเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยทาคาระนะครับแต่การแปลงร่างครับพลาสติกเขาจะเบากว่าแน่นอนครับแต่แปลงร่างเหมือนกันครับยกขึ้นเนี่ยปึ้งปั๊บ ออกมาเรียบร้อยจบ โอ้โหหัวหมุนได้นะครับหัวนี่ไปอยู่ข้างในหมุนกัน หัวนี่อยู่ผิดที่ผิดทางนะครับผม แต่จะหมุนได้ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ สีในหัวนี่จะไม่มี นะครับไม่มีสีตานะครับแต่สีตรงนี้ก็จะ เข้มกว่าฮะ เข้มกว่านี่ไม่เหมือนกันนะนี่ตรงนี้มันจะมีสีตาเขียวๆอันนี้ไม่มีนะครับผม คอจะติดนิดนึงใส่ไม่ได้นะครับไม่มีสีที่ดวงตานะครับ แต่ว่าลักษณะและขนาดก็เท่ากันหมด ฮะ นี่สองตัวนะครับระหว่างญี่ปุ่นกับจีนนะครับผมนี่ญี่ปุ่นกับจีน ให้เทียบดูแล้วนะครับเท่ากันครับสีต่างกันนิดเดียวนะครับผมนะขนาดก็เท่ากันหมดนะครับเพราะว่าเป็นของก๊อปเลียนแบบมานั่นเองนะครับผมนะฮะ แค่นี้ก็ แต่ว่าของ อเมริกานะครับ คงไม่ต้องแกะดูนะครับเพราะว่าผมเสียดายแพ็คมากๆเลยครับผมยังไม่ได้แกะเล่นเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับเก็บไว้ตั้ง25 ปีแล้วครับผมนะฮะ มาดูตัวนี้ก็ดีกว่านี่เหมือนกันแต่คนละสีนะครับนี่ดูความของก๊อปนี่ฮะสีสันเขาจะต่างกันครับตัวนี้สีจะเข้ม ของอเมริกานี่สีจะอ่อนนะครับผมให้ดูสีสันนะครับ มากับแปลงร่างเหมือนกันครับยกขึ้นตึ้ง จบนะครับเล่นง่ายมากเลยครับปึ๊บ เข้าไปก็เป็น ตัวไดโนเสาร์ เอาแล้วครับอาวุธก็ถอดออกมาอย่างนี้ครับนี่ฮะแล้วก็มาพับตรงนี้ นะฮะปึ๊บปึ๊บก็จะเป็นอาวุธแล้วครับก็จะถือได้ตามนี้นะครับอันนี้ของญี่ปุ่นแท้ ครับ มือก็จะมีการลงสีบอลบอลมาหน่อยนะครับผมนะฮะสีบอลบอลนะครับเนี่ยมือทั้งสองข้างพับเข้าไปอย่างนี้นะครับก็จะเห็นสีบอลบอลนะครับส่วนของจีนไม่มีนะครับผมอันนี้ของจีนเอานะครับให้ดูระหว่างของจีนกับของญี่ปุ่นแล้วก็ของอเมริกาได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ เล่นง่ายๆไม่มีเขาก็แช่หมุนแขนได้รอบนะมันเป็นบอลจอยนะครับขาเขอก็หมุนได้จัดท่าจัดทางได้ อันนี้ที่เอามาให้ดูเพราะว่ามันแปลกตรงที่ว่าเนี่ยฮะทั้งของจีนของ ญี่ปุ่นนะครับของอเมริกา ก็แบบเดียวกันหมดเพียงแต่ว่าแน่นอนนะครับราคากับวัสดุต่างกันนะครับผมนะฮะยืนง่ายจัดร่างง่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆตัวกันดีกว่าครับผม เรียบร้อยไปแล้วนะครับก็ได้ดูรอบๆตัวฮะของหุ่นญี่ปุ่นกับหุ่นของจีนนะครับผมนะเมื่อเปรียบเทียบกันนะฮะ หุ่นญี่ปุ่นนี่ก็จะมาจากเรื่อง Transformer Beast Wars Neo นะครับก็จะชื่อว่า Crazybolt นะครับผมส่วนหุ่นของอเมริกานี่ก็มาจาก Transformer Beast Wars นะครับผมรุ่นแรกๆนะครับก็จะชื่อว่าอีกัวนัทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหุ่นของญี่ปุ่นหรือว่าหุ่นของอเมริกาประเทศจีนก็ต้องเป็นผู้ผลิตนะครับทางญี่ปุ่นทางอเมริกาไปจ้างประเทศจีนผลิตนะครับ หุ่นของอเมริกา ญี่ปุ่นก็ก๊อปเลียนแบบหุ่นของประเทศญี่ปุ่น จีนก็ก๊อปเลียนแบบขายได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับทั้งญี่ปุ่นทั้งอเมริกานะครับและการก๊อปปี้เลียนแบบนะครับมันก็เป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งนะครับถึงว่าจะไม่ดีนะครับมันสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วก๊อปปี้เลียนแบบแต่ว่าบางทีเขาก็ทำมาขายได้ทั่วโลกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำมาขายได้อย่างไรนะครับผมก็เพียงแต่เป็นคนซื้อมาเล่นนะเพื่อเรียนรู้นะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูหุ่นไม่ใช่หุ่นของไทยนะครับเป็นขนมของไทยดีกว่านะครับเพราะว่าคนไทยนี่ไม่จะมีหุ่นอะไรทำขายนะครับนี่เลยครับขนมไข่เงินไข่ทองนะครับไข่เงินไข่ทองนี่ต้องเป็นของไทยแน่ชื่อภาษาไทยนะครับผมดูด้านหลังนะเป็นของไทยแต่ว่าพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษมาเลยนี่ chocolate biscuit นะครับผมนี่แต่ว่าตรงนี้นะครับ Made in Thailand แล้วครับผมเนี่ยฮะ Made in Thailand แน่นอนครับของไทยนะครับไม่รู้ว่าแถมของเล่นอะไรนะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นไข่เงินนะครับเหมือนกันนะครับพิมพ์แต่ภาษาอังกฤษล้วนเลยนะครับเด็กคนไทยก็อ่านภาษาอังกฤษกันไปครับผมนี่ก็ Made in Thailand นะครับผมนี่ของไทยแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในนะครับว่าเขาแถมขนมอะไรหรือเป็นขนมแบบไหนบิสกิตช็อกโกแลตก็แน่นอนครับก็ไม่มีอะไรครับก็มีช็อกโกแลตนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนตรงนี้นิดนึงให้ได้แกะสะดวกนะครับ แป๊บนิดนึงนะครับส่วนตัวนี้ไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับเห็นชัดๆนะครับผมเอาละมาแกะไข่เงินไข่ทองนะครับผมเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ปึ๊บออกมาแล้วครับผม อันนี้หนักๆน่าจะเป็น พวกขนมนี่เบาๆน่าจะเป็นของเล่นผมแกะดูของเล่นก่อนดีกว่า ชอบของเล่นอ๋อแถมเครื่องบินนะครับผมแถมเครื่องบินโอ้โห นี่ครับของไทยแลนด์นะครับแน่นอนนะครับล้อหมุนได้นะครับติ้วติ้วติ้วเร็วเลยโอ้โหเล็กๆนะ mini air นะครับโอ้โห3 เซนโอ้โหเอามาเล่นได้นะครับเด็กๆก็คงชอบนะครับนี่ขนมก็ดูข้างในนิดนึงครับดูขนมกันดีกว่านะครับเป็นไงบิสกิต อ๋อโอเคนะขนมปังกรอบมีช็อกโกแลตนะครับผมมีช้อนตรงนี้ตักทานได้นะครับเรียบร้อยแล้วลองดูไข่เงินอีกสักลูกนะครับว่าจะแถมเหมือนกันไหมครับ แป๊บเรียบร้อย อันไหนหนักๆก็แสดงว่าเป็นขนมถ้าเบาๆก็แสดงว่าเป็นของเล่นนะครับผม นี่เบาๆนี่ของเล่นแน่นอนครับนี่แป๊บโอ้โห อ้าวไม่เหมือนกันครับโอ้โหเป็นไดโนเสาร์นี่โอ้โหแถมของเล่นลุงรางวัลมากมาย3 เซนครึ่งครับใสๆสวยๆนะครับโอ้โหใสๆวัยรุ่นชอบนะครับผมเด็กๆก็ชอบนะครับสีชมพูโอ้อันนี้สงสัยจะเป็นจุกยางให้ติดกระจกได้นะครับแตะปั๊บก็ติดกระจกได้โอ้เข้าท่าเข้าท่าครับนี่ครับก็เป็นของไทยๆนะครับผม ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อตามหน้าโรงเรียนนะครับไข่เงินไข่ทองลูกละ5 บาทครับผมนะผมก็ซื้อมาลองขนมไม่ต้องทานแล้วครับผมทานประจำนะครับโอเค วันนี้ก็ได้ดู อะไรของเล่นจาก3ชาติมหาอำนาจแล้วนะครับแล้วก็ได้ดูขนมของไทยนะครับแถมของเล่นนะครับผมว่าดีนะครับอยากจะให้ทำกันเยอะๆนะครับของเล่นอะไรก็ได้แล้วก็ฝึกทำไปนะครับก็อาจจะ มีคุณค่าต่อข้างหน้านะครับผมนี่สวยจริงๆครับ ไข่เงินไข่ทองเครื่องบินเล่นได้ด้วยโอเคปุ้นปุ้น เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันมานะครับผมนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาของเล่นแปลกๆหุ่นแปลกๆมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ